ถ้าคุณแม่ไปรีบจัดการสังคมตั้งคำถามว่าคุณแม่หน้าเงินหรือเปล่าเขาตั้งคำถามนะเขาไม่ได้ยืนยันนะว่าคุณแม่หน้าเงินหรือเปล่า ห่วงผลประโยชน์หรือเปล่าสังคมตั้งคำถาม นะครับ ลูกตายยังไม่เผายังไม่ทำพิธีเลยเป็นผู้จัดการมรดกของลูกแล้วหรือ ผมเป็นทนายความมา36 ปีไม่เคยเจอเรื่องอะไรขนาดนี้เลย คุณแม่อย่าไปทำแบบนี้เดี๋ยวถูกตั้งคำถามว่าเป็นคนหน้าเงิน เป็นคนหิวเงินหรือเปล่าถูกตั้งคำถามนะไม่ได้ยืนยันนะ อ่านคอมเมนต์นะ คนวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบคุณแม่เต็มไปหมดเลย นะครับ ประเด็นที่สองนะครับ คุณแม่จะแต่งตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกไม่ได้นะครับ คุณแม่ฟังผมอยู่นะครับ คุณแม่จะแต่งตั้งตัวเองผู้จัดการมรดกไม่ได้ นอกจากศาลตั้ง ศาลตั้งเนี่ยต้องใช้เวลาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย30 บวก 15 45 วัน ต้องประกาศหนังสือพิมพ์หรือไม่ก็ประกาศ นะทางอิเล็กทรอนิกส์หรือประกาศตามคำสั่งศาล คุณแม่ต้องเดินทางไปศาล แล้วต้องไต่สวน ศาลต้องแต่งตั้ง นะครับทายาทยินยอมคุณแม่จะถึงจะเป็นผู้จัดการมรดกได้ คุณแม่ไปออกรายการโหนกระแสบอกคุณแม่เป็นผู้จัดการมรดกแล้วเนี่ย เป็นการบิดเบือนหรือไม่เป็นการโกหกสังคมหรือไม่คุณแม่จ๋า คุณแม่จ๋าคุณแม่จ๋า ศาลนะครับเป็นคนแต่งตั้งผู้จัดการมรดก คุณแม่จะแต่งตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกได้อย่างไรล่ะ ผมดูรายการโหนกระแสแล้วผมก็งงนะคุณแม่ทำไมแต่งตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกคุณแม่ไปแต่งตั้งยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ นะ ผมตั้งคำถามว่าการพูดแบบนั้นหนึ่งไม่เข้าใจ หรือบิดเบือน หรือกำลังโกหกสังคมหรือไม่ นะครับ กำลังโกหกสังคมหรือเปล่า จะไปแต่งตั้งตัวเองผู้จัดการมรดกได้ไงล่ะ ศาลเท่านั้นจะเป็นคนแต่งตั้งผู้จัดการมรดก ขั้นตอนในการขอเป็นผู้จัดการมรดกคือต้องไปจ้างทนายเขียนคำร้อง ว่าเราเป็นทายาท นะพอตายเสร็จแล้วเนี่ยเหลือเราเป็นทายาทอยู่คนเดียว แต่ถ้ามีทายาทหลายคนก็ต้องขอความยินยอมเขาไม่ใช่อยู่ดีๆก็เป็นผู้จัดการมรดก นะครับต้องใช้เวลาถึงประมาณ45 วัน นี่ตาย8 วันผู้จัดการมรดกได้ไงล่ะ นะ ไม่รู้ หรือจงใจบิดเบือนหรือเปล่า หรือโกหกสังคมหรือไม่คุณแม่ นะครับคุณแม่ไม่ใช่ผู้จัดการมรดกคุณแม่เป็นแค่ทายาทโดยธรรมคนหนึ่งของคนตายเท่านั้น ซึ่งเราไม่รู้ว่าคนตายเนี่ยมีทายาทกี่คน นะเวลามีคนตายมาก็เริ่มตั้งแต่มีผู้สืบสันดานนะแล้วก็มามีบุพการีนะแล้วก็มีพี่น้องร่วมบิดามารดาอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเราก็ไม่รู้ ว่าคดีนี้ใครเป็นทายาทบ้าง บางคนสังคมตะกี้มีผู้สื่อข่าวโทรมาถามคุณแม่ใช่ แม่ที่แท้จริงของแตงโมหรือไม่มีคนตั้งคำถาม แต่ผมเชื่อว่าคุณแม่น่าจะเป็นแม่ ของน้องแตงโมนะเห็นคุณแม่บอกว่านิสัยของแม่กับนิสัยของน้องแตงโมเหมือนกัน นะครับเห็นคุณแม่พูดอย่างนั้นนะเหมือนยังกะแกะเลย พี่น้องว่า นะนิสัยคุณแม่กับนิสัยแตงโมเหมือนกันหรือไม่ นะครับบางคนบอกว่าคุณแม่ไม่ได้อยู่กับแตงโมตั้งแต่อายุ3 ขวบแล้วจริงหรือไม่ แตงโมอยู่กับคุณพ่อ จนคุณพ่อถึงแก่ความตายจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า คุณแม่ไปมีสามีใหม่ใช่หรือไม่ คุณแม่เคยเลี้ยงดูแตงโมหรือไม่สังคมถาม นะครับ คุณแม่รักแตงโมไหม นะครับผมไม่อ่านคอมเมนต์นะถ้าคุณแม่รักแตงโมคุณแม่ทำไมไปออกรายการโหนกระแสบอกคุณแม่ ให้อภัย ผู้ต้องหา2 คนที่สงสัยว่าทำให้ลูกแม่ตาย ตายอย่างทุรนทุรายตกเรือไป โดนใบพัด หรือหางเสือเรือก็ไม่รู้ ฟันเข้าที่ ขาซ้ายหรือขาขวาก็ไม่รู้ความยาว1 ฟุต ตายอย่างอเนจอนาถ ทุรนทุราย จมน้ำไปโคลนก็ไปอยู่ใน ปอด นะในร่างกายทนทุกข์ทรมาน เพื่อนที่ไปด้วยบนเรือก็ไปไง ไม่มีใครกระโดดลงไปเพื่อ อะไรเพื่อหา หรือเพื่อหาทางช่วยแตงโมแตงโมต้องทนทุกข์ทรมานเนี่ยก่อนตายเนี่ย คุณแม่คะคุณแม่ขา คุณแม่เรานึกที่ก่อนลูกแม่จะตายเนี่ยแตงโมเนี่ยมันทนทุกข์ทรมานขนาดไหน ตกเรือไป ไม่รู้ว่าโดนผลักโดนถีบ หรือโดนอะไรเราไม่ทราบ โดนใบพัดหรืออะไรไม่รู้บาดนะแผลยาว1 ฟุตลึกถึงกระดูกทนทุกข์ทรมานจมน้ำตายอย่างอเนจอนาถเพื่อนฝูงก็เป็นไง หนีกลับ นะครับบางคนก็หนีกลับมานอนอยู่บ้านก็คิดว่าแตงโมคงจะว่ายน้ำกลับมาได้ทนทุกข์ทรมาน คุณแม่ครับ นึกถึงวันที่ แตงโมต้องตายอย่างทรมานบ้างไหมครับ นะครับ นะการไปเรียกค่าสินไหมอะไรต่างๆถึง30 ล้านเนี่ยออกทีวีเนี่ย มันประเจิดประเจ้อไปไหม นะตอนนี้ยังไม่มีคนยอมรับสารภาพเลยว่าฆ่าหรือทำให้ลูกคุณแม่ตาย นะนายปอกับนายเบิร์ดเป็นแค่ผู้ต้องหา ยอมรับว่าขับเรือ แต่ยังไม่รู้เลยว่าใครขับเรือตอนแตงโมตกไปแตงโมตกไปตอนไหนยังไม่รู้เลย ไทม์ไลน์ต่างๆก็มีการแก้ไข iPhone กันเนี่ย แสงไฟที่ถ่ายรูปก็เป็นไงมีการแก้ไข ไฟสะพานพระราม 8ปิด 3 ทุ่ม นะแต่ปรากฏว่า 4 ทุ่มถ่ายรูปกลับมีแสงสว่าง ทุกสิ่งทุกอย่างยัง มีข้อสงสัย นะครับ ยังไม่รู้เลยใครเป็นคนขับเรือแล้วทำให้แตงโมตาย ยังไม่มีใครยอมรับสารภาพเลยแม้แต่คนเดียว แต่คุณแม่ไปพูดเรื่องเงิน30 ล้านให้อภัยคนขับเรือ2 คนนายปอกับนายเบิร์ด คุณแม่พูดสลูเลย2 คนนี้เป็นสุภาพบุรุษ เป็นคนสุภาพ นะเป็นคนดี เขาโทรศัพท์มาขอโทษร้องไห้กับคุณแม่ทุกวันเลย คุณแม่อย่าลืมนะครับ การที่เขาทำแบบนั้นเขากลัวติดคุกใช่หรือเปล่า เขาทำให้ลูกแม่ตายหรือเปล่า นะครับ เขาต้องการได้ลดโทษอย่างเดียวใช่ไหมเขาไม่ต้องการที่จะรับโทษรับกรรมที่เขามีส่วนทำให้ลูกแม่ตายหรือเปล่า นะครับ แล้วคุณแม่บอกให้อภัยเขา 100% เลย ทั้งที่เขาเป็นผู้ต้องสงสัยว่าทำให้แม่ให้ลูกของแม่ตายแล้วคุณแม่ก็ไม่ได้สนใจว่า แตงโมตายเพราะอะไร คนเหล่านั้นไม่ต้องรับกรรมรับโทษเลยหรือไงคุณแม่อันนี้เป็นเรื่องที่สังคมเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์ในทางลบคุณแม่เป็นอย่างยิ่ง นะ 2-3 วันก่อนนะครับคนด่ากติก ตอนนี้คน save กติก แล้วเริ่มมีคนด่าทอคุณแม่เยอะแยะมากมาย เต็มไปหมด ที่เขาเรียกว่าทัวร์ลง นะทำให้กติกได้พักผ่อนบ้าง จนมีการตั้งกลุ่มขึ้นมาว่า save กติก ตอนนี้ไม่มีใคร save คุณแม่แล้วคุณแม่นี่ทัวร์ลงเต็มไปหมดเลย นะครับ นะทัวร์ลงเต็มไปหมด นะครับแล้วคุณแม่ก็บอกไม่แคร์สังคมใครจะว่าอะไรก็ ไม่เป็นไร นะไม่เป็นไรสบายมากไม่เครียด นะหลายๆคนบอกว่าตั้งคำถามว่าคุณแม่เห็นแก่เงินหรือไม่เห็นแก่ผลประโยชน์หรือไม่ นะเนี่ยตั้งคำถาม นะเอาความตายของลูกมาหาผลประโยชน์เรียกเงินเรียกทองค่าสินไหมหรือไม่ นะครับคนตั้งคำถามเลยไม่น่าเลยนะคุณแม่นะ แล้วคุณแม่บอกว่าเพื่อนสนิทของแตงโมไม่ว่าจะเป็นฮิปโปแอนนาอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย ใครที่เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องแตงโม นะแค่โทรศัพท์สอบถามเรื่องจะเปลี่ยนสถานที่จัดการศพ นะครับ คุณแม่ก็บอกว่าต้องขออนุญาต ถ้าไม่ขออนุญาตก็อย่ามายุ่งถ้าไม่อยากมีปัญหากับแม่โอ้โหพูดออกสื่อรายการโหนกระแสขนาดนั้นเลย ทั้งที่ฮิปโปแอนนาอะไรต่างๆเนี่ยถ้าผมจำชื่อผิดผมกราบขอโทษด้วย เขาได้ช่วยเหลือแตงโมมาโดยตลอด แต่โอ้โห คำพูดคำจาที่คุณแม่พูดกับเขาเนี่ยมันทำให้คนในสังคมรู้สึกว่าเสียความรู้สึก ให้อภัยผู้ต้องหาที่ทำให้ลูกเราตายเนี่ยให้อภัย 100% เพราะเงินหรือเปล่า เพราะเงินหรือเปล่า ฮะเพราะเงินหรือเปล่าเพราะเขามีเงินหรือเปล่าถึงให้อภัยเขาทั้งที่ เขาเป็นผู้ต้องหา ในคดีที่ทำให้ลูกเราตาย เราให้อภัย 100% เพราะเงินใช่ไหม จึงมองว่าเขาดูหล่อดูสุภาพใช่ไหมสังคมตั้งคำถามช่วยตอบด้วยคุณแม่ เพื่อนเนี่ยแอนนาฮิปโปเนี่ยเขาช่วยเหลือตลอด เขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน ช่วยเหลือแตงโมคุณแม่บอกอะไรให้อภัย 50% ส่วนอีกคนหนึ่ง ถามเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนสถานที่จัดงานศพคุณแม่บอก อยู่นิ่งๆถ้าไม่อยากมีปัญหากับแม่ นะจะทำอะไรต้องปรึกษาแม่ก่อน นะพอเขาบอกงั้นหนูถอนตัวดีค่ะ นะ พูดกับเพื่อนสนิทของลูกเราที่เขาช่วยเหลือลูกเรามาตลอดเขารักกัน หนูถอนตัวดีค่ะถอนไปเลยทำนองเหมือนว่ากูไม่แคร์ แล้วก็ตอบคำถามแต่ละอย่างเนี่ยนะ
เป็นอัยการ
สังคมหมั่นไส้คุณแม่
เป็นผู้ต้องหา
รู้หรือเปล่าครับ
หรือเป็นคนผ่าศพนะควรจะออกมาแต่ปรากฏว่าไอ้คนที่จะมาลื้อคดีอะไรต่ออะไรมานั่งให้สัมภาษณ์อะไรเนี่ยเป็นบุคคลซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีเลยผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมเพราะนั้นเนี่ยคดีแตงโมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็ดราม่ากันเลยแค่มีคนตกเรือเนี่ยพอดีคนตกเรือเนี่ยกลายเป็นดาราแล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอะไรกันเยอะแยะไปหมด นะผมเองเนี่ยเป็นทนายความของ คุณแม่แตงโมซึ่งเป็นทนายความของแม่ผู้เสียหายยังไม่เคยพูดอะไรเลย ฝ่ายผู้ต้องหาก็คุณแซนคุณปอคุณเบิร์ด แต่ละคนตำรวจอัยการไม่เคยพูดเลยมีแต่ใครไม่รู้มานั่งพูดกันมาลื้อเลอคดีอะไรนะเหมือนกับเปรียบเหมือนว่า นะเจ้าของบ้านกับคนที่ขับรถชนบ้านเขาเขายังไม่คุยกันเรื่องรื้อบ้านซ่อมบ้านเลยแต่คนข้างบ้านจะมารื้อบ้านเขาแล้วอะไรเงี้ย นะผมก็งง มันแปลกนะ มันอะไรกันนักหนาแล้วผมไม่เข้าใจสังคมมันวุ่นวายกันนะและสังคมก็เชื่อดูข่าวแล้วต้องรื้อคดี เป็นฆาตกรรมมีดกรีดขาตายบนบกตายบนเรืออะไรก็เลอะเทอะกันไปใหญ่ไม่ได้เกี่ยวอะไรคนเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวกับคดีความไม่ได้เป็นผู้มีส่วนได้เสียอะไรเลยนะครับก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสังคมเราเชื่อนะ พี่เดก็คงฝากไว้แค่นี้ นะครับเนี่ยผมนี่เกี่ยวข้องในคดียังไม่เคยพูดเรื่องคดีแตงโมเลยเพราะอะไรเพราะมันอยู่ในศาลกำลังจะตัดสินอยู่เดือนกุมภาแล้ว นะผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่มีใครก็มาพูดกันถึงเรื่องพวกนี้เลยแต่คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับนำเรื่องของเขามาพูด นะเราก็ไม่เข้าใจนะครับนี่ประเทศไทย นะครับ นะเข้าใจนะ เพราะนั้นรายการเราให้ความรู้ว่า ชัดเจนนะ นะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความไม่คืบหน้าร้องทุกข์ร้องเรียนอิทธิพลแรงต่างโทรมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพี่เดหรือจะมานั่งกินกาแฟที่ร้านพี่เดก็ได้ นะครับอยู่ที่เลขที่194ซอยรามอินทรา 52/1 นะกรุงเทพซอยสินแพทย์ พิมพ์คำว่าซอยโรงพยาบาลสินแพทย์ก็ได้นะครับอยู่ใกล้ๆกัน นะครับเข้ามาเลยมีร้านกาแฟมีขายเสื้อมีขายกระเป๋ากระจูดอะไรต่างนะครับแวะๆมาถ่ายรูปกับพี่เดนะ ฟังรายการพี่เดไว้จะได้ฉลาด จะฟังกฎหมายต้องฟังจากทนาย อย่าไปฟังจากพวกนักข่าวทนงทะแนะอะไรพวกนั้นเขาไม่ได้จบกฎหมาย นะ จะฟังเรื่องเกี่ยวกับการรักษาโรคต้องฟังจากหมอ จะฟังเรื่องการออกแบบบ้านต้องฟังจากสถาปนิกจะคุยเรื่องการคำนวณแบบอะไรต่างต้องฟังวิศวกร นะครับนะฮะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นการศึกษาหาความรู้เนี่ย เราอยู่ในโซเชียลบางทีอย่าไปหลงเชื่อใครง่าย นะครับนะแล้วก็ไอรายการไหนที่มันไม่สร้างสรรค์เนี่ย นะวันๆตื่นขึ้นมาแล้วก็ด่าชาวบ้านเขา ดีอยู่คนเดียวคือไอ้คนจัดรายการเนี่ย พยายามหลีกเลี่ยงเพราะว่าดูมากๆแล้ว
ก็เหมือนเดิมอะ
เรื่องคืออะไร
ก็ประวัติศาสตร์คุณแม่ชอบ เอาทนายความออกค่ะ
คุณแม่ชอบเอาทนายความออกเป็นเพราะอะไรฮะขัดแย้งกันหรือไง
ก็ไม่เก่งไงคะนะพูดตรงๆนะคือถ้าไม่เก่งคุณแม่ไม่อยากร่วมงานด้วยคุณแม่เสียเวลา
และสาเหตุที่บอกว่าเบื่อทนาย สาเหตุแรกนอกจากไม่เก่งแล้วก็คือมันมีเรื่องอื่นด้วยไหม
ไม่มีคนอื่นๆเนี่ยไม่มีเลยยกเว้นคนสุดท้ายที่ชื่อชัยวัฒน์เนี่ยเขา
ว่า
ไม่ได้เป็นทนายเขาเป็นที่ปรึกษากฎหมาย ที่ชื่อชัยวัฒน์เนี่ยค่ะคนสุดท้ายเนี่ยที่เขาหายตัวไปแล้วนะ อืม หายตัวไปแล้ว หนีคุณแม่ไง
เรื่องอะไรฮะ